Movie Shake สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้กไม่มีน้ำตาล
สวัสดีครับได้เวลาของ Movie Shake กับผมจโลธนภัทรนะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาถึงตาของภาพยนตร์แอนิเมชันอย่าง DC League of Super Pets หรือขบวนการ Super Pets ครับที่จะมาเปิดเผยถึงการทำงานของ Batman ว่าที่จริงแล้วเนี่ย Batman เขาทำงานเพียงคนเดียว หรือว่ามีใครร่วมทีมบ้างหรือเปล่า DC League of Super Pets ครับเป็นเรื่องราวของ Super Dog Krypto ครับซึ่งเป็นเพื่อนซี้กับซูเปอร์แมนเขาเนี่ยมีพลังวิเศษครับแล้วก็ต่อสู้เคียงข้างแบบไม่ทิ้งกัน แต่วันหนึ่งครับซูเปอร์แมนกับสมาชิกทีม Justice ก็ได้ถูกลักพาตัวไปครับ ซึ่งคริปโตครับก็เลยได้รวบรวมกำลังจากทั้งหมาล่าเนื้ออย่างเอสนะครับหมูหน้าย่นพีดีเต่าเมอร์ตันและกระรอกชิป พร้อมเปิดเผยพลังวิเศษของตัวเอง และพาเพื่อนๆ ไปช่วยเหลือเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ให้ได้ครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เคียนู รีฟมาพากย์เสียงของตัวละคร Batman ส่วนตัวละครอย่างซูเปอร์ด็อกคริปโตก็ใช้เสียงพากย์ของดเวนจอห์นสันนั่นเองนะครับ ซึ่งมีกำหนดเข้าฉายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับ เอาละครับ แล้วกลับมาติดตามรายการ Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.